เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีภาพหลุดจากกองถ่ายโซนิกภาคสองออกมานะครับทำให้เราเห็นว่าในภาคนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่เจ้าเม่นความเร็วเสียงสีฟ้าเพียงแค่คนเดียวแต่มีเพื่อนพ้องน้องพี่ของพี่แกมาด้วยซึ่งทำให้คนดูอย่างเราๆตื่นเต้นพอสมควรเลยล่ะครับที่จะได้รับชมเจ้าเม่นน้อยสีฟ้าในโรงภาพยนตร์กันอีกครั้งหลังจากที่ได้ชมภาคแรกกันไปแล้วก็ทำให้เราชอบและประทับใจเจ้าโซนิกมากๆเลยทีเดียวและหลายๆคนที่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog ก็ได้มีเสียงตอบกลับในทางที่ดีเป็นอย่างมากจนรายได้ของมันนี่ถล่มทลายด้วยทุนสร้างเพียงแค่แปดสิบห้าล้านเหรียญแต่ว่าตัวหนังทำรายได้ไปสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวถือได้ว่าเป็นหนังจากเกมอีกเรื่องหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแต่ว่าในภาคแรกมันก็มีปัญหาอยู่นะครับในตอนแรกที่ทางค่ายได้ปล่อย trailer ของโซนิกให้เรารับชมกันก็มีเสียงวิจารณ์ในแง่ลบมากมายด้วยดีไซน์ที่ดูไม่เหมือนโซนิกอย่างที่เรารู้จักและทางทีมงานก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้คนและได้นำโซนิกไปแก้ดีไซน์ใหม่จนออกมาดูดีและเท่อย่างที่เราได้รับชมกันซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้นะครับว่าต้นกำเนิดของโซนิกเป็นอย่างไรทำให้วันนี้ผมจะมานำสาระข้อมูลของโซนิกเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับและท้ายคลิปก็จะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องของภาคสองเล็กน้อยด้วยถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับผม ประวัติตัวละครโซนิก โซนิกหรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ Sonic the Hedgehog ตัวละครที่มีจุดเริ่มต้นจากวิดีโอเกมสุดมันที่เป็นตำนานอย่างที่ใครหลายๆคนรู้จักและยังมีความนิยมและชื่อเสียงจนมาถึงทุกวันนี้ซึ่งจุดเริ่มต้นของมันก็มาจากบริษัทเซกาที่เป็นบริษัทผลิตวิดีโอเกมโดยโซนิกนั้นมีต้นกำเนิดจากวิดีโอเกมชื่อเดียวกับเขาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และนั่นก็เป็นวันเกิดของโซนิกด้วยเช่นกันซึ่งผู้กำเนิดมันก็มีอยู่ด้วยกันสามคนนะครับนั่นก็คือนาโอโตะโอชิมะชิโรคาสุยาสึฮาระและยูจินากะโดยมีแนวคิดว่าโซนิกจะเป็นตัวละครเม่นสีฟ้าและวิ่งด้วยความเร็วเสียงครับ ซึ่งโซนิกถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจุดขายและเป็นคู่แข่งกับบริษัทเกมยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท Nintendo ที่พวกเขามีเกมมาริโอเป็นจุดขายจนในที่สุดโซนิกก็ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นเกมที่มีชื่อเสียงและยังเป็นที่นิยมให้พวกเราได้เล่นอยู่หลายๆภาคจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งลักษณะภายนอกของโซนิกนั้นจะถูกเปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับซึ่งในช่วงแรกๆโซนิกจะมีรูปร่างเตี้ยกลมหน้าตาดูเป็นเด็กแต่โซนิกก็ได้ถูกนำมาดีไซน์ใหม่ในตัวเกมที่มีชื่อว่า Sonic Adventure โดยมีรูปร่างผอมลงสูงขึ้นมีแววตาสีเขียวและขนเม่นที่ยาวขึ้นกว่าเดิมล่ะครับ และที่โซนิกมีขนเป็นสีน้ำเงินนั้นก็เพื่อทำให้สอดคล้องกับโลโก้ของเซกาที่มีสีน้ำเงินเช่นกันและนอกจากนี้โซนิกก็มีคู่ปรับตลอดกาลที่หลายๆคนต้องรู้จักก็คือด็อกเตอร์เอ็กแมนซึ่งเราจะได้เห็นคู่ปรับคนนี้อยู่ด้วยในเกมทุกภาคล่ะครับ ลักษณะนิสัยของโซนิก โซนิกนั้นเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงเป็นอย่างมากเป็นคนที่ใจร้อนชอบทำอะไรต่างๆด้วยความรวดเร็วและเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและยังเป็นคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมมากกว่าตัวเองเสมอนอกจากนี้โซนิกเป็นคนที่ชอบการผจญภัยความท้าทายและไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆและโซนิกนั้นก็ไม่ชอบน้ำมากเพราะพี่แกว่ายน้ำไม่เป็นล่ะครับ ความสามารถของโซนิก เจ้าเม่นน้อยสีฟ้านั้นสามารถวิ่งด้วยความเร็วเสียงที่วิ่งเร็วกว่ารถแข่งความเร็วสูงซะอีกแถมพี่แกก็สามารถวิ่งถอยหลังด้วยความเร็วในแบบที่เร็วมากเหมือนกันและนอกจากนี้เขายังมีความสามารถที่ต้องหมุนตัวเองเพื่อชาร์จเร่งความเร็วและยังใช้มันโจมตีศัตรูได้อีกด้วยและโซนิกก็สามารถสร้างสนามพลังหรือ barrier ขึ้นรอบๆตัวและโจมตีศัตรูได้เหมือนกันและเขาก็มีพลังแฝงอีกอย่างในตัวเกมที่แฟนเกมรู้จักกันก็คือการทำให้โซนิกเป็นร่างซูเปอร์โซนิกที่มีร่างสีทองโคตรเท่นั่นเองล่ะครับ เรื่องราวในภาคที่หนึ่ง จาก Sonic the Hedgehog ที่ได้ฉายไปในปีที่แล้วเรื่องราวก็จะประมาณว่าโซนิกนั้นได้หนีภัยอันตรายในดินแดนอันไกลโพ้นของเขามาอย่างโลกมนุษย์และโซนิกก็ได้ใช้ชีวิตหลบซ่อนในป่าอย่างโดดเดี่ยวมาตลอดและยังใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆกับครอบครัวของทอมแต่ทอมก็ไม่เคยเจอหน้าโซนิกเลยสักครั้งแต่แล้วโซนิกก็ได้ก่อเรื่องจนทำให้เกิดเหตุการณ์ไฟดับไปครึ่งประเทศจนทำให้รัฐบาลได้ส่งตัวด็อกเตอร์เอ็กแมนมาตรวจสอบเพื่อหาว่าอะไรทำให้มันเกิดขึ้นและได้เกิดเหตุการณ์จนทำให้ทอมและโซนิกได้มาพบกันโดยที่ด็อกเตอร์เอ็กแมนต้องการตัวโซนิกมาทดลองทำให้ทอมกับโซนิกต้องหลบหนีจากการตามล่าของด็อกเตอร์เอ็กแมนอย่างวุ่นวายเลยล่ะครับ เรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นในโซนิกภาคสอง เราจะได้เห็นว่ามีตัวละครในท้ายเครดิตภาคแรกคือไม้เทลพาวเวอร์หรือเรียกสั้นๆว่าเทลสุนัขจิ้งจอกสีเหลืองที่เป็นเพื่อนรักของโซนิกซึ่งผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีสาเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เทลต้องออกตามหาโซนิกถึงโลกมนุษย์และยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นคู่กัดและคู่หูของโซนิกเลยก็ว่าได้นั่นก็คือนักเกิลหรืออีคิน่าหรือเรียกสั้นๆว่านักเคิลตัวกินมดสีแดงที่อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นศัตรูคนสำคัญของโซนิกในภาคที่สองโดยเขาอาจมีด็อกเตอร์เอ็กแมนเป็นเบื้องหลังทำให้นักเคิลและโซนิกมาเป็นศัตรูกันในภาคนี้เพราะอ้างอิงจากเกม Sonic the Hedgehog สาม โดยนักเคิลได้ถูกด็อกเตอร์เอ็กแมนเป่าหูว่าโซนิกนั้นเป็นคนไม่ดีและได้สั่งให้เขาไปจัดการกับโซนิกแต่สุดท้ายโซนิกและนักเคิลก็ได้เป็นเพื่อนและคู่หูกันจนได้รับฉายาว่าเป็นคู่หูคู่ตะลุยครับ และในโซนิกในภาค สอง นี้ก็ยังได้ผู้กำกับคนเดิมจากโซนิกในภาคแรกมากำกับด้วยล่ะครับ หลายๆคนก็คงอุ่นใจได้พอประมาณเลย ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าโซนิกในภาค สอง นี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ก็อย่าลืมรอรับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันฉายก็ยังไม่กำหนดไปที่แน่นอน แต่ก็ไม่นานเกินรอแน่นอนล่ะครับผม และลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าชอบตัวละครไหนในเกมและภาพยนตร์โซนิกและชอบมันเพราะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปในภาค สอง ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะข้อมูลอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ